ต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋าค่ะแต่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นถามมือเก๋าแบบ super special จริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีน่ากำลังเหินเวหาอยู่บนเครื่องบิน private jet นะคะอยู่กับกูรูมือเก๋าซึ่งต้องบอกว่าเป็น deal maker อันดับต้นๆของเมืองไทยรวมไปถึงเป็นผู้บริหารบริษัทชั้นนำในเมืองไทยด้วยนะคะวันนี้พูดคุยกันทั้งมุมมองในเรื่องของการบริหารธุรกิจแล้วก็การลงทุนกับคุณทอมเครือโสภณสวัสดีค่ะพี่ทอมค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเท่มาก
ตอนแรกนึกว่าน้องจะสมัครเป็นแอร์
ทำไมอะคะ
เออก็เลยพาขึ้นมาบนเครื่องบินไงจริงๆแล้วเพื่อมาสัมภาษณ์พี่เหรอ
เอาเหรอ ใช่ค่ะแม่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บสมัครต่อเลยได้ไหมคะนะคะ
<laughs> ได้เลยจ้ะ
อย่างที่ได้เกริ่นไป
Welcome aboard Welcome aboard ก่อน
ขอบพระคุณมากเลยค่ะวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็โอ้โหประทับใจมากตอนนี้เราอยู่บนความสูงประมาณ สามหมื่นห้าพัน ฟุต
สามหมื่นสามใช่แล้วแล้วนั่นนะถูกต้องถูกต้อง
เหนือ เนื้อเหนือน้ำทะเล
ใช่ over Bangkok Thailand
โอ้โห
อ่าเดี๋ยว
สุดยอดจริงๆนะคะคือหลายคนเนี่ยฝันอยากจะมีชีวิตที่มีอิสรภาพแบบที่พี่ทอมมีนะคะแล้วที่เราคุยกับพี่ทอมกันนอกรอบเนี่ยหลายๆคนก่อนหน้านี้อาจจะเคยอ่านประวัติของพี่ทอมมาพี่ทอมมันเชี่ยวชาญมากๆในเรื่องของการมองโอกาสทางธุรกิจให้ขาดถูกต้องไหมคะพี่ทอมคะ
นะ ใช่ ก็ ก็หวังว่านะก็หวังว่าพี่ก็ต้องโชคดีนะเพราะเราได้โอกาสทำธุรกิจในประเทศไทยนี่แหละ
อ่ะ ค่ะ
โดยที่พี่เนี่ยมีโอกาสอยู่มาหลายประเทศทั่วโลกมากแล้วนะอยากบอกไว้สิ่งแรกเลยว่าไม่มีประเทศไหน ที่คุณจะมีโอกาสทำเงินได้เนี่ยหรือมีความสุขนะเท่ากับประเทศเรา
ค่ะ โอ้
คือสำหรับพี่เองในยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยพี่กลับมาเมืองไทยเนี่ยพี่มีเงินอยู่ ห้าหมื่น บาทอะจริงๆ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น บาทบอกกับบัตร American Express อันหนึ่ง
ค่ะ
ตัดสินใจตามผู้หญิงกลับมาใช่ไหม
โอ้
ยี่สิบปีหลังเนี่ยถ้าคนมาบอกพี่ว่าชีวิตพี่จะเป็นอย่างนี้นะ พี่บอกไม่เชื่อเลยคนก็บอกพี่แหละว่าว่าแต่คุณอยู่อเมริกานี่
อืม
อเมริกามันเป็นอะไร
เมืองแห่งโอกาสอ่ะ
แห่งเมืองแห่งโอกาสไม่ใช่เลยไม่จริง เมืองแห่งโอกาสคือ กรุงเทพมหานครคือพัทยาคือภูเก็ต
อืมคือ
นะครับคือบุรีรัมย์ที่เราเพิ่งไปมาก็คือประเทศไทยนั่นเองอ่ะ
อ๋อโอกาสมันอยู่ตรงไหนโอกาสมันอยู่ในอะไรเท่าที่พี่ทอมเห็นตลอดยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาคะ
คือ คือจริงๆแล้วนะเมืองไทยเนี่ย ถ้าคุณมีความสามารถถ้าคุณมี ability ถ้าคุณคิดแปลก กว่าคนอื่นได้แต่สำคัญคือนอกจากคิดแล้วต้อง execute ให้ได้นะ
ค่ะคือลงมือทำให้ได้จริงด้วย
ใช่ มันโอกาสเปิดตลอดเพราะคนไทยเนี่ยยังไงเราก็ยังให้เกียรติยังให้โอกาสกับคนไทยกันอยู่ดี
ค่ะ
อย่างพี่มาเนี่ยพี่อยู่อเมริกามายี่สิบปีอ่ะใช่ไหมพี่กลับมาพี่ไม่รู้จักใครเลยอ่ะ
ค่ะ
คนก็บอกพี่หลายคนระวังให้ดีนะกลับมาเมืองไทยเนี่ยคุณนามสกุลไม่ดีนะเพราะเมืองไทยไม่ต้องมีอะไรมีนามสกุลมีเส้นมีสายใช่ไหมนามสกุลพี่มันเครือโสพลน่ะ
อืม อ่ะ ค่ะ
ตอนแรกพี่เกือบตัดสินใจเลยนะเปลี่ยนเลย
เออ
เครือโสพลพาณิชย์ไปเลยให้มันรู้เรื่องไปเลยดีไหม
<laughs> เอาไปเป็นเครือกับเขาเลย
เออเออ
เออ
นะไม่จำเป็นไง เพราะถ้าคนบอกว่า เป็นไปไม่ได้ พี่เนี่ยแหละนะหล่อก็ไม่หล่ออ้วนก็อ้วนดำก็ดำภาษาก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะคนไทยเขาให้โอกาสกัน ถ้าอย่างที่บอกอ่ะเรามีไอเดียที่ดี
อืม
แล้วเรากล้าลงมือทำ
ค่ะ
นะครับ เพราะในเมืองไทยเนี่ยเรื่องเงินเนี่ย capital เนี่ยเยอะมาก
อืม
สมัยหนึ่งเนี่ยนะคนคนเราจะรวยได้เนี่ย มันต้องไปกู้เงินจากแบงก์
ค่ะ
เพื่อจะมาทำอะไรนึกออกไหมแต่นี้ไม่จำเป็นแล้ว
อืม
capital market ในเมืองไทยเนี่ยดีมาก
อืม
จะเป็นเงินในตลาดหลักทรัพย์เอง จะเป็นเงินจากการกู้เอง venture cap เนี่ย
ค่ะ
หาได้หมด
อืม
นะครับ แต่เพียงคุณต้องมีใจ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่จะบอกคุณต้องมี ability ที่จะลงมือทำคนไทยหลายคนเนี่ยส่วนมากเนี่ยไปหลุดตรงไหน
อืม ค่ะ
พูด
อา
จักกะจะจักกะจะจักกะจะจักกะคือมีแต่ไอเดียนี้ไม่ work นะ
อา
แล้วไอเดียคุณต้อง practical คุณต้องลงมือทำได้จริงๆครับพี่ก็อาจจะโชคดีในการที่เราถูกสอนมาในในการที่อยู่อเมริกามานานเนี่ย
ค่ะ
ว่าอย่าพูดเยอะทำให้ทำให้มากดีกว่า
ค่ะ อา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นี่คือสิ่งที่พี่ทอมเรียนรู้ตลอดเวลาที่เข้ามาลงทุน เข้ามาหาโอกาสในประเทศไทยกับการทำธุรกิจ ซึ่งประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง อย่างตอนนี้เองธุรกิจที่พี่ทอมเข้ามาดูแลมีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าดูแลเต็มที่เลยนะครับ ก็มีบริษัทชื่อว่าทูนประกันภัยเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็อยู่ในเครือของแอร์เอเชียนะครับ
อืม
อันนี้พี่ก็ได้ลงทุนกับหุ้นพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อบริษัทประกันภัยโอสถสภาเพื่อมาทำด้วยตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นพี่ก็ลงทุนในบริษัท Air Asia X
อืม
พี่ก็มีใน M-Link
ค่ะ
ก็ทำนู่นทำเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากก็พี่ก็มีนโยบายอย่างจะพยายามทำธุรกิจกับเพื่อน
อืม
เพราะพี่ยังเป็นคนเชื่อสูงว่าการเป็นเพื่อน
อืม
การเป็น family การเป็นครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีความการทิ้งความอบอุ่นหรอก
อืม
นะ แล้วคนไทยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื่อสัตย์กับเขา
ค่ะ
loyalty กับเขา อย่ากลางนะอย่างเนี่ยต้องต้องบอกเด็กสมัยใหม่นี่เลยที่พี่เห็นที่อาจจะมีปัญหาอย่างเนี่ยกลาง
ค่ะ อืม
นะอย่ากลาง
อา
บอยประเทศไทยเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยเขายังอยากเอ็นดูเราอยู่นะพี่โชคดีว่าพี่อาจจะเป็นคนที่ไม่กลางใช่ไหมพี่มือไม้เนี่ยให้อ่อนเอาไว้
ค่ะ อา
นะครับ เขาอยากเอ็นดูเรานั้นไอ้ที่พี่ทำธุรกิจได้ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเพราะพี่หรอกใช่ไหมเป็นเพราะคนอยากมาช่วยเรา
อืม อะ เพราะฉะนั้นนั่นคือในมุมของการทำธุรกิจนะคะ แต่ว่าพี่ทอมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่า จริง ๆ แล้วประเทศไทยเป็นเมืองแห่งโอกาส แล้วโอกาสที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย มันอยู่ในเรื่องของ capital หรือตลาดทุน
คือ คือถ้าจะมองง่ายๆนะ คนเราถ้าอยากรวยจริงว่าเนี่ยเอาเอารวยเงินก่อนดีกว่านะ
ค่ะ
ถ้าอยาก generate wealth เนี่ยพี่ถามอย่างเดียวน้องฝากเงินไว้ที่ไหน
ธนาคารค่ะพี่
อ่าธนาคารอะไร
ธนา
อันหนึ่งก็แล้วกันนะน้องฝากเงินไว้ธนาคารนั้นเพราะอะไร
อา โอเค <chuckles> ก็ ก็ ก็เขาคงไม่เจ๊ง
ถูกต้อง แต่รู้ป่ะไอ้ตอนที่น้องไปฝากเงินไว้กับเขาเนี่ยเพราะน้องคิดว่าเขามั่นคงดีเจ๋ง
เออ เออ รักษาเงินเราไว้ได้
ใช่ แต่เขาให้ดอกเบี้ยน้องเนี่ยเท่าไหร่สองเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงค่ะ <chuckles> ศูนย์จุดเจ็ดห้า
หนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์ ได้
เอาเสีย
แล้วแล้วมีปัญหาอะไรอีก เงินฝากอันนี้จะถอนออกมามีภาษีอีก
อาใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมอ้าว ก็แต่ถ้าน้องไว้ใจว่าแบงก์อันนี้ดีมากอ่ะ
อืม
แล้วน้องเอาไปฝากทำไมทำไมน้องไม่ซื้อหุ้นเขาเลยอ่ะ
อืม เอาแต่หุ้นเดี๋ยวซื้อไปแล้วถ้าบางจังหวะเขาหุ้นล ขาดทุนขึ้นมาเงินเราก็หายสิคะ
ไม่เกี่ยว เวลาน้องฝากเงินเนี่ยมันควรจะเป็นเงินเย็นอยู่แล้ว
ค่ะ
หุ้นเนี่ยให้เข้าใจอย่างนะครับขอให้คนเข้าใจถูกอย่างเดียวเลยนะหุ้นไม่ขาดทุนถ้าคุณไม่ขาย จำไว้เลย
แต่มันก็ต้องเลือกบริษัทที่ดีด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนคือ
อ่า
อันนี้อันนี้ก็ให้แฟร์นะบริษัทดีในเมืองไทยมันมีใช่ไหมจะเป็น
ค่ะ
ซี พี เอง
อ่า
จะเป็น เอ ไอ เอส คือพยายามเลือกอะไรที่คุณเข้าใจอะว่าเขาคงไม่หายไปพรุ่งนี้
อ่าอ่า
ใช่ไหมเพราะไอ้หุ้นเขาอาจจะตกไหมตก
ค่ะ
แต่พอยก็คือว่าถ้าเขาไม่หายไปเนี่ยคุณไม่มีปัญหาไงใช่ไหมงั้นเจ้าวันนี้คุณใช้มือถือ ดี แท็ก อยู่ อ้าว ก็คุณว่าเขาดีอ่ะทำไมคุณไม่อยากไปซื้อหุ้นบริษัทเขาล่ะถ้าคุณกินไก่อยู่ทุกวันทำไมคุณไม่ไปซื้อของ
อ่า
ซี พี เขามั่งล่ะ
อ่า
ถ้า คือพี่พี่อยากให้คนเข้าใจ logic เนี่ย คำว่าหุ้นตกเนี่ยมันตกเมื่อคุณตัดสินใจขาย
ค่ะ
แต่กลับกันส่วนมากคนไทยนี่คืออะไรเวลาหุ้นมันขึ้นเนี่ยนะก็โลภ
อืม
คือ โอ้ยอีกนิดนึงก็แล้วกัน
อ่า
อีกนิดนึงก็แล้วกันอีกนิดนึงก็แล้วกัน
ฉันอยากจะเกาะรถเกาะเครื่องบินลำนี้ไปให้ไกลที่สุด
พี่เนี่ยเป็นคนที่เล่นหุ้นด้วยกฎ
ค่ะ
นะพี่เรียกว่าห้าสาม
คืออะไรคะพี่
เมื่อไหร่มัน benefit ให้พี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย พี่ไม่คิดมากเลยพี่ขาย
ค่ะ
เพราะพี่คิดว่าพี่ได้มากกว่าแบงก์อยู่แล้ว
อ่า
แล้วทุกเดือนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 มันทบไง
อ่า
แต่ตกสามเมื่อไหร่พี่ก็ไม่เสียดายพี่ออกเลย
อ้าวแล้วแต่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าพี่ขายไปแล้วมันขึ้นเป็นสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่ไม่เสียดายเหรอคะ
ไม่ได้ คนที่อยากรวยต้องไม่มีคำว่าเสียดายต้องไม่มีคำว่างกและต้องไม่มีคำว่าโลภต้องมีคำว่า discipline
วินัย
วินัย เราเล่นตลาดหุ้นคนชอบพูดเนี่ยเล่นหุ้น
อ่ะ
อ่ะอ่ะคุณไม่ได้เล่นเลย
ค่ะ
ถ้าคุณอยากเล่นเหรอไปเล่น Monopoly ไปเล่นเกมไปเล่นกอล์ฟ หุ้นไม่ใช่เป็น พี่ชอบอ่ะโอ๊ยไปเล่นหุ้นกันไหมบอกไม่เอาผมไปเล่นกอล์ฟดีกว่า
อ่า
นะพี่ไม่เล่นหุ้น พี่มีตลาดหุ้นไว้ทำเงินให้พี่เพราะพี่มองอย่างเดียวคนส่วนมากเนี่ยโอ๊ยฉันอยากมีธุรกิจฉันขายน้ำดีไหม
ค่ะ อ่า
อ้าว คุณจะขายน้ำขวดหนึ่งเนี่ย คุณมี cost of goods นะ
ใช่ต้นทุนขวด
คุณต้องมีต้นทุนขวด
อ่า
น้ำนู่นนี่ advertising
ค่ะ
กว่าคุณจะได้มา profit margin คุณเท่าไหร่ไม่รู้
อ่า
ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพี่ไม่มีต้นทุนค่า cost of goods เลย
อืม
ให้แฟร์นะพี่ไม่ต้องมี logistic
ค่ะ
พี่ไม่ต้องมีที่เก็บของ
อ่า
เวลาพี่จ่ายค่า commission โบรกขึ้นมา
แต่พี่ต้องมีเงินทุน
เงินทุนทุกคนมีหมดไอ้เงินทุนที่แทนที่คุณจะไปอะไรอ่ะ ซื้อนาฬิกา
ค่ะ
กระเป๋าหลุยใบเดียวเนี่ยนะสามหมื่นบาทอะนะ
อ่า
ถ้าวันนี้คุณเอาไปซื้อหุ้นในตลาดที่มันราคาสักสองสามบาทนะคุณก็ได้ตลาดสามสี่พันหุ้นละเขาขึ้นบาทหนึ่งคุณก็ได้สามสี่หมื่นบาทละ งั้นไอ้กระเป๋าหลุยที่คุณคิดว่ามันแม่ ฉันต้องได้อะนะ
อ่า
เอาเงินนั้นอะไปซื้อหุ้น
ค่ะ
แล้วก็กระทบแล้วก็ทบทบทบ
อ่า
เดี๋ยวคุณจะได้กระเป๋า Hermès เลย
อืมคือพี่ทอมกำลังจะบอกว่าอย่าเอาข้อจำกัดว่าเราไม่มีทุนมาเป็นข้ออ้
เข้าใจไหม คุณมีทุนตลอดแต่คุณดันเอาคุณคุณไปใช้ในสิ่งที่ไม่ทำให้เงินคุณขึ้น
อ่าคือเราจะเลือกหยิบมันมาใช้อย่างไร
อ่ะอย่างไรอ่ะพูดอย่าง เราซื้ออะไรเนี่ยเราจะควรจะมองว่าเป็น appreciating asset
ค่ะ
ไม่ใช่ depreciating คุณซื้อรถปุ๊บเนี่ยนะเวลาคุณให้เงินเขาเนี่ยถอยรถออกมาทันทีเนี่ยขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะ คุณแต่คุณยินดีไปซื้อรถ
อ่า
โอ้ที่ซื้อรถเป็นสองสามล้านก็
โอ้ อ่า
อ้าว หุ้นเนี่ยให้ตายนะยังไงมันก็ไม่ตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าหุ้นมันตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแปลว่าเศรษฐกิจไทยมันเจ๊งแล้ว
อ่าอันนี้คือพูดถึง เซ็ต Index ถูกต้องไหมคะ
ใช่งั้นพี่ต้องถามไหมว่า
ยก อ่า
ไอ้การที่คุณจะไปซื้อรถที่ให้คุณโก้
ค่ะ
แต่ไม่มีวิเวลาเลยที่รถนี่ทำให้คุณรวยขึ้น
ค่ะ
แต่คุณยินดีขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเวลาคุณไปซื้อรถเนี่ยแต่คุณไม่กล้าซื้อหุ้นเพราะอะไรเพราะกลัวมันจะขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่รถไม่มีทางขึ้นเลยอะ
ค่ะ
แต่หุ้นคุณเนี่ยมีโอกาสขึ้น สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตลาดเมืองไทยเนี่ยพี่ก็ต้องชมนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทมันไม่เยอะจริงหรอก
ค่ะ
อย่าไปเล่นหุ้น ถ้าคุณอยากเล่นหุ้นฉลาดนะเล่นหุ้นที่คุณคิดว่าคุณใช้
อืม
consumer goods ที่ดีๆ
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
เทคโนโลยีที่ดีๆอ้าวอะไรเนี่ยวันนี้เรารู้กันว่านโยบายของรัฐบาลนี้คืออยาก อยากให้มี transportation ที่ดีขึ้น
อ่าการขนส่ง
คุณไม่ต้องคิดมากหรอก
อ่า
งั้นบริษัท construction เนี่ยก็น่าจะมีแวว
อืม
หรือ วันนี้อะไรลดลง
ค่ะน้ำมัน
น้ำมัน ก็ไปดูเสียบริษัทไหนอ่ะ เขา เขาต้องใช้น้ำมันอ่ะ
อ่าเป็นใช้น้ำมันเป็นต้นทุนเราก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้น
ถูกต้อง ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นมุมมองดีๆนะคะ
แต่พี่ต้องบอกกันว่าเยาวชน เด็กๆเขาเรียก first jobber สมัยเนี้ยนะ
ค่ะ
ไอ้เงินที่คุณฝากไว้ในแบงค์เนี่ยถามตัวเองดีๆคุณฝากไว้เพื่ออนาคตคุณคุณก็ไม่กะจะถอนมาใช้อยู่แล้ว ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะอย่าฝากกับแบงค์ไปซื้อหุ้นเขาเลยเพราะคุณไว้ใจเขา
อ่า อ่า อ่า
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ถ้าคุณอยากรวย
ค่ะ
นะเงินนะ อย่าไปลงทุนทำผับทำร้านตัดผมทำว่า
ร้านกาแฟเออ
โอ้ ร้านกาแฟร้านนึงเนี่ยต้องลงอย่างต่ำสองสามแสนนะ
ค่ะ
คุณเอาสองสามแสนนั้นนะมาซื้ออ่ะบริษัทอะไรนะ ที อาร์ ซี อย่างเงี้ยสามอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เขาสี่บาทยี่สิบอ่ะ วันนี้ก็ห้าบาทแล้วอ่ะ
ค่ะ
คุณได้กับคุณต้องขายกาแฟกี่แก้วอ่ะ
อืม
นะงั้นพี่แนะนำจะแต่ว่า
ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์เมืองไทยดีเพราะสองเหตุผล
อ่า
หนึ่งตลาดมั่นคงมันมีจริง
อืม
อย่าไปซน discipline
ค่ะ อ่า
กับสองมันไม่ต้องจ่ายภาษี
โอเค <laughs> อย่าย้ำมากนะตรงนี้แต่ว่าถือว่านี่คือมุมมอง
ไม่ใช่ภาษีคืออะไร
อ่า
รัฐบาลไทยทำถูก
ค่ะ
อันนี้ต้องชมไม่มี capital gain tax
ค่ะ
เลยทำให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี
อืม
งั้นดีได้คอยย้ำว่า อย่าเล่นหุ้น
ค่ะ
ถ้าคุณคิดจะเล่นหุ้นนะไปเล่นกอล์ฟ
อ่า
นะ
ให้มองหุ้นเป็นเรื่องของการลงทุนแล้วทุกคนน่าจะเห็นภาพได้นะคะว่าอิสรภาพของความมั่งคั่งที่หลายๆคนเฝ้าฝันถึงอยากมีชีวิตเหมือนที่พี่ทอมมีกับเครื่องบินเจ็ตแบบนี้เหินเวหาแบบนี้ได้แบบไม่สบายแบบสบายใจตลอดเวลาเนี่ยนะคะแล้วก็มีความสุขกับชีวิตได้เนี่ย หาได้ไม่ยากค่ะ เริ่มต้นใส่ใจลงทุนกับตลาดหุ้นบ้านเรา